สบายดีเนาะตอนเช้า ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่คิวรถเนาะ คิวรถซากุระหรือว่าคิวรถเมื่อ สิไข่นครหลวงเวียงจันทน์ ว่าตอนบ่ายเนาะ สังกะดีเราก็สิได้กลับบ้านก็ได้มาซื้อตั๋วแบะซื้อตั๋ว อยู่ที่คิวรถ สิไข่ เอาบ่แม่นเนาะตัวนี้ ไปสายเหนือเนาะพี่น้อง ญาติโยม เพราะว่าคิวนี้ไปสายเหนือ ตอนบ่ายเราก็สิได้สังกะดีก็ขึ้นรถกลับบ้านพวกนี้ก็กินอย่างเดียวเนาะ แคบกระแดมอย่างเดียว ก็มีพร้อมกินบ่หยุดบ่หย่อนเนาะ เสบียงมีตลอด เว้าหยังเนี่ย นอนคนเดียวไหวบ่มื้อแลง ไหว เขากลับบ้านเบิดได้อะ <laughs> สิมานอนอยู่บ่มื้อแลง เออแซ่บ รถตู้ก็หลายคันเนาะ ทั้งเบิดก็ประมาณห้าหกคัน